สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 704 Channel Blog นะคะ คลิปที่แล้วอิงสัญญาว่าจะมารีวิว slg ของ Chanel นะคะ ก็วันนี้ก็จะมาทำตามสัญญาแล้วเนาะ นี่ เดี๋ยวจะมารีวิวคร่าวๆก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็น wallet นี่ค่ะ อันนี้เป็นมินิเขาเรียกว่าอะไรนะคะ wallet ไซส์ 6 นิ้ว อันนี้เป็น Tripod O case นะคะ อันนี้ O case รุ่นแรกๆเลย6 นิ้ว Zippy cardholder XL อันนี้เป็นหน้าคลาสสิก อันนี้เป็นหน้า boy อันนี้เป็น cardholder แบบมีซิป อันนี้เป็น cardholder ไซส์ XL เป็นสีแดงเบอร์กันดี ชอบมาก อันนี้เป็น cardholder ธรรมดานะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวอิงจะมารีวิวทีละใบให้เนาะ อยากรีวิวใบไหนก่อนดีเนาะ เอาใบที่อิงใช้เยอะสุดเลยแล้วกันนะคะ เรารู้สึกว่ามันสบายกับน้องกระเป๋า small ของเรานะคะ ก็คือใบนี้นั่นเอง ใบนี้นะคะ ไม่ใช่สีดำนะ มันคือ navy อะค่ะ เป็นสี navy blue นะคะ แล้วก็เป็นอะไร light gold ตอนแรกที่ได้ใบนี้มานะคะในนี้นะคะ มันก็จะมีแค่ไม่กี่ใบที่อิงได้มาจากในช็อปนะคะ อันนี้เป็นใบที่ได้มาจากร้าน IG เนาะ ตอนนี้ใบอันนี้เป็นใบแรกเลยที่ได้อยากได้ตอนนั้นนะคะ แล้วตอนเขาส่งมาค่ะ เราก็เอ๊ะ อะไรเนี่ยทำไมมันเป็น จะทองก็ไม่ทอง จะเงินก็ไม่เงิน ก็เลยสงสัย ก็เลยเอาทองมาเทียบ เอาสีเงินมาเทียบ ปรากฏว่าอันนี้มันคือสีทอง แล้วมันมีทริคให้ดูอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคะ นี่เราเปิดฝาดูเลยค่ะ จะทองหรือไม่ทองเราดูที่โลโก้ตรงนี้ได้ค่ะ ถ้าอะไหล่ทอง สกรีนตรงนี้ต้องเป็นทองนะคะ ถ้าอะไหล่เงินตรงนี้สกรีนก็ต้องเป็นเงินด้วยค่ะ นี่ อันนี้เป็นอะไรที่ใส่แบงค์พับครึ่งได้ ใส่ได้เลย พับครึ่งเห็นไหมคะ ใส่พับครึ่งได้เลย แล้วก็ตรงนี้สามารถใส่การ์ดได้ แต่ส่วนใหญ่อิงไม่ได้ใส่การ์ดนะคะ ใส่แต่แบงค์นี่ แล้วมันมีเทคนิคก็คือว่าเวลาเราใส่แบงค์อะเราไม่ควรจะใส่เป็นปึกๆ เราควรจะพับเทคนิคในการใช้นะคะ อันนี้ได้มาจากไอจีคุณแอมเหมือนกันนะคะ Try on ทาย ถ้าผิดนี่ต้องขออภัยนะคะ Tie on Sale หรือเปล่าคะ by คุณแอมมาค่ะ อันนี้อิงได้มา ก็เลยมาขอมาทำตาม เนี่ย พับเป็นใบๆ แล้วเวลาใช้เนี่ยมันจะใช้ง่ายมากเลยค่ะ เราอย่าทำเป็นปึกๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอะไหล่ light gold เป็นสีน้ำเงิน ซึ่งมันจะใกล้เคียงกับสีดำเลยนะคะ ถ้าถ่ายกับมืดๆนี่คือดำเลยนะคะ ใบนี้เป็นใบที่ใช้นี่ง่ายที่สุด แล้วใบนี้เป็นใบแรกที่อิงได้มา ซึ่งราคายังแบบถูกอะค่ะ นะคะ 28 28 นะคะ ใบนี้ได้ประมาณ 19,000 นะคะ ใบนี้ค่ะ 19,000 กว่า ไม่แน่ใจได้มา2 ปีแล้ว ข้างหลัง รุ่นใหม่ แต่รุ่นเก่ากว่านี้ คือเขาจะไม่มี pocket ตรงนี้นะคะ เท่าที่จำได้ไม่น่ามีนะคะ ตรงนี้ รุ่นถัดมาเขาจะมี pocket ตรงนี้แล้ว ซึ่งตรงเนี้ยถามว่าทำอะไรได้ไหม ทำอะไรไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ใช้เท่าไหร่เลยค่ะใบเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยค่ะ ถ้าสลิปอะไรมาปุ๊บ เราก็ยัดสลิปตรงนี้ ไม่เคยยัดตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่าไม่พอ นะคะ เราก็ใส่สลิปเข้าไปตรงนี้ได้นะคะ ใบนี้เป็นใบที่แบบอิงใช้มากที่สุด แล้วประหยัดเนื้อที่น้อยที่สุดเลยค่ะ อันนี้นะคะ ส่วนใบนี้นะคะ เป็น cardholder XL แต่เป็นหน้า boy อันนี้เป็นหน้าคลาสสิกนะคะ เดี๋ยวนะ อิงขอเปรียบเทียบกับใบนี้ก่อนเนาะ ใบนี้เป็นสีแดงเบอร์กันดีนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวกัน เป็นรุ่นเดียวกัน ใบนี้ยังใหม่อยู่เลยค่ะ ยังไม่ได้ใช้ ตอนจะออกมารีวิวเนี่ย เอ๊ะ สงสัยว่าเรามีใบนี้ด้วยเหรอ เรางงมากเลย เก็บจนลืมนะคะ Smile Pocket ยังไม่เท่ากันเลยนะ นะคะ เท่ากันไหมคะ เหลื่อมๆกันนิดๆเนาะ อันนี้ก็เหลื่อมนะคะ อันนี้เป็นใบที่ใช้ง่ายที่สุดและ พื้นประหยัดพื้นที่มากที่สุดเลยค่ะ อีกจะมาเปรียบเทียบกับบอยเนาะ บอย เหมือนเขาจะหนากว่านิดนึง หรือว่าเป็นที่หนัง แต่หนังของบอยใบนี้นะคะ คือคาเวียร์เขาจะเม็ดใหญ่นิดนึง แล้วก็หนังออกจะแข็งๆ แล้วก็จะมี lining ตรงนี้ด้วย ทำให้กระเป๋าใบนี้มันจะหนากว่ารุ่นคลาสสิก แล้วแพงกว่าด้วยนะคะรุ่นเนี้ย อันนี้เป็นอะไหล่ทองเนาะ light gold นะคะ ช่องก็จะมีคล้ายๆกัน แต่ใบนี้จะเปลืองพื้นที่มากกว่า คือเขาจะมีความอ้วนมากกว่าใบนี้ ก็เลยใช้ใบนี้ได้เยอะกว่า ใช้บ่อยกว่านะคะ ใบนี้ ขออนุญาตต่อด้วยใบนี้นะคะ เป็น cardholder ซึ่งจะเป็นรุ่นธรรมดา แต่อันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่แล้ว มี smile pocket ด้านหลัง ก่อนหน้านี้ก็จะไม่มี smile pocket นะคะ อันนี้เป็นอะไหล่ทอง ได้มาจากในช็อปเนาะ อันนี้เขาตามหากันมากเหมือนกันค่ะ ช็อปส่วนใหญ่มาลงวันแรกก็จะหมดเลย ได้มาอะไหล่ทองกับอะไหล่เงินเลยเนาะ แต่ว่า made in คนละ made in คนละประเทศนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นธรรมดา รุ่นไซส์ที่มีช่องเดียว รหัสอันนี้ 304 นะ อันนี้ก็ยังไม่เคยใช้เลยเนี่ย บุ๋มเข้าไปแล้ว สีทองนะ อันนี้คือแบงค์เขานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตใช้แบงค์นี้เนาะ ใช้แบงค์อันนี้ แบงค์พันพับ เรามาดูนะคะว่าแบงค์พันพับ ก็ได้นะคะ ได้ ถ้าเราใส่ไม่เยอะมันจะได้ ก็ไม่ต้องพับก็ได้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราใส่เป็นปึกๆอ่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะ วันนี้เตรียมมาแค่แบบ 3-4 ใบเองอะนะ ไม่ต้องพับครึ่งเดียวนะคะ แล้วก็ยังปิดได้นะคะ แต่แบบเริ่มจะฟิตแล้ว เริ่มจะฟิต ก็ยังพอปิดได้อยู่นะคะ ใบนี้ แล้วถ้าเกิดเราใส่ card เอามาไหมอ่ะ card เราไม่ได้เอามาเลย <laughs> อันนี้ อ่ะ ถ้าเราใส่การ์ด สมมติว่าเราเป็นการ์ดอันนี้นะคะ ก็ยังใส่ได้อีกสัก 3-4 ใบได้อยู่นะคะ รวมๆเนาะ อ่ะ ก็ถือว่าใบเนี้ยใส่ได้ แต่ว่าเงินเนี่ย ก็ถ้าใส่เยอะมากๆ ฝามันก็จะปิดไม่ลงนะคะ อันนี้อิงดูใส่แค่ 4 ใบนะคะ ถ้าใส่เป็นปึกกว่านี้น่าจะไม่ได้ น่าจะฟิตไป แต่ถ้าใบเนี้ยมากกว่านี้ก็ยังได้อยู่นะ อิงเคยใส่อยู่ 10 ใบน่าจะได้อยู่ แบงค์พัน 10 ใบ แล้วข้างหน้านี่อีก แบงค์ 20 แบงค์ 100 อะไรเงี้ยได้อยู่นะคะ อ่ะ ให้ดูไซส์ของมันนะคะ นี่ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆจะลงทุนซื้อกระเป๋าใส่การ์ด แล้วก็กระเป๋าใส่ตังค์ได้ด้วยเนี่ย แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ แต่ราคา resale ตอนนี้ก็ไปเกือบ 30,000 นะคะ ใบนี้นะคะ แต่ในช็อปอันนี้น่าจะประมาณเท่าไหร่คะ เพื่อนๆรู้ไหมคะ ไม่แน่ใจนะ 20,000 ต้นๆนะคะ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่อะค่ะ อันเนี้ยราคาตอนนี้เท่าไหร่คะ หมื่นเท่าไหร่คะ หมื่น อุ้ย 19,000 19,500 หรือเปล่าคะ ตอนนี้ อันนี้จะมีช่องเดียว อันนี้มี2ช่องนะคะ ความสูงเขาก็จะสูงขึ้นมานิดนึง นี่ค่ะ หนังคาเวียร์แต่ละรุ่นแต่ละ season นะคะ จะไม่เหมือนกันเลยนะคะ อิงซื้อมาแต่ละรุ่นแต่ละใบนี่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ ยกเว้นใบเนี้ย อุ๊ย โทษทีค่ะ ยกเว้นอันเนี้ย มันคือ seasonal น่าจะเป็นหนังรุ่นเดียวกัน หนังผืนเดียวกันหรือเปล่า อันนี้ made in อะไรเอ่ย made in France นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ made in Spain ใบนี้ made in Spain ใบนี้ made in France ใบไหนต่อ เดี๋ยวอิงขอเปรียบเทียบนะคะ ระหว่าง cardholder อะไหล่เงินกับอะไหล่ทอง อันนี้อิงยังไม่ได้แกะสติกเกอร์นะคะ ก็เลยดูด้านๆเนาะ อะไหล่เงินกับอะไหล่ทอง แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ อันนี้ made in กระเป๋าส่วนใหญ่อะจะ made in อิตาลีป่ะคะ แต่ใบใหญ่ๆของอิงอะส่วนใหญ่จะเป็น made in Italy อันนี้ใบนี้ made in France นะคะ ฝรั่งเศส อันนี้น่าจะเป็นอิตาลี อิตาลีจริงๆด้วยค่ะ ไม่ confirm นะคะว่าระหว่างฟรานซ์กับอิตาลีอ่ะ อันไหนฝีมือการเย็บหรืออะไรเงี้ย อันไหนดีกว่ากัน แต่ส่วนใหญ่ใบใหญ่ๆอ่ะ ของอิงจะเป็น made in Italy ไม่ค่อยเจอฟรานซ์เท่าไหร่อ่ะ ต่อไปเป็น zippy นะคะ เป็น zippy อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่มี smile pocket แล้ว ตอนนี้ออกมาหลายรุ่นเลย อันนี้ก็จะมีเป็นแบบรุ่นที่แบบเปิดออกมาแล้วมีใส่การ์ดได้อีกเนี่ยค่ะ แต่ไม่ได้เอามาแล้วนะคะ ไม่ได้ซื้อมาแล้วค่ะ เพราะว่ามันมีแล้วอันเนี้ย รุ่นใหม่ก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 ช่องนะคะ 3 ช่อง อันนี้สามารถใส่การ์ดได้ แต่การ์ดได้ไม่เยอะเท่าไหร่อะค่ะ แล้วใบนี้คือใช้น้อยเหมือนกันนะคะ แล้วมันมีความหนาน่ะ แล้วมันใส่ตังก็ไม่ได้อะค่ะ ใส่ได้แต่การ์ดอะ ใบนี้ก็เลยใช้ได้น้อย เดี๋ยวอิงลองใส่ตังดูนะคะ อันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆลองใส่เงินดูเนาะ มันไม่ลงอะ ยกเว้นแต่ว่าเราใส่แบบพับครึ่ง อีกครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย แบบเราไม่อยากพกเยอะๆ แล้วก็พกแค่นี้ แล้วก็มือถือเครื่องหนึ่ง ไปตลาดเนาะ แล้วก็ใส่บัตรเครดิตไป 2-3 ใบ บัตรประชาชน แล้วก็อ่ะไปตลาด หรือไปรับลูก ที่โรงเรียน อย่างเงี้ยโอเค นะคะ เนี่ยอ่ะ ขออนุญาตเก็บก่อน วันนี้รีวิวหลายใบเลยนะคะเนี่ย เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ก็ ใบนี้ ถ้าถามการใช้งาน ก็ ถ้าเป็นกระเป๋าใบเล็กที่เป็น small หรือว่า walk เนี่ยไม่สามารถใช้ตัวนี้ได้ละ เพราะว่ามันจะกินพื้นที่ แต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้ตัวเนี้ย มันก็สามารถใส่ใน walk ได้ใบเดียวแล้วจบ มีกระเป๋าตังค์ด้วย แล้วก็เป็นกระเป๋าตังค์ด้วย แล้วก็กระเป๋าใส่การ์ดได้ด้วย แต่เนี้ยใส่การ์ดได้อย่างเดียว ใส่ตังค์ก็ตังค์ได้แค่ติ๊กเดียวอะค่ะ แค่ไม่กี่ใบเนาะ ถ้าเยอะๆเป็นหมื่นเนี่ย มันไม่น่าใส่ได้มันตุง แล้วเวลาบอกเทคนิคการเก็บนิดนึงเนาะ ในส่วนตัวนะคะ เวลาอิงเก็บอะอิงจะไม่รูดซิปอะ แล้วก็หาอะไรยัดเข้าไปนิดนึง แล้วเวลาเราเก็บ เราอาจจะเก็บแค่แบบรูดแค่นี้ค่ะ รูดแค่นี้พอ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรารูดไปหมดเนี่ย มันจะตุงไปหมดเลยนะคะ ดูซิป อันนี้ผ่านการใช้งานน้อยมาก ขนก็ไม่ค่อยมีเห็นไหมคะ เราควรจะปล่อยไปสัก 2-3 ใบดีไหมคะ เต็มบ้านแล้วค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ อ่ะ ต่อไปใบนี้เป็น โอเคส รุ่นแรกๆที่เขาออกมาก็จะมีเป็นรุ่น 6 นิ้ว แล้วต่อมาก็จะมีรุ่น 8 นิ้ว 8 นิ้วเนี่ยสามารถใส่ iPhone Plus ได้ เขาจะมีช่องเสียบ แต่อันเนี้ย เขาจะเน้นใส่ตังค์ ทำไมมันบุ๋มๆอะคะ หนังรุ่นนี้นิ่มมากเลยนะ เขาจะเน้นใส่เงินนะคะอ่ะใส่เงิน แล้วก็ใส่บัตร เปิดให้ดูเนาะ ซิป อะไรทอง ซิปจะทองด้วย แล้วก็ยัดเข้าไป อันนี้จะเป็นช่องโล่งๆเลยเนอะ ช่องโล่งๆเลยนี่ตั้งแต่ โอ้28นะคะเนี่ย กี่ปีนะ ปีกว่า2ปีไหมคะ ซิป มันจะเป็นซิปตัวนี้เนาะ แล้วก็ อะไรก็จะเป็นอะไร เงาๆอย่างนี้ด้านหลังนิ่มๆ คือเพื่อนที่อย่างที่บอกอะค่ะ คือหนังเขาจะไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมคะ เข้ามีเม็ดใหญ่มาก แล้วแบบอันนี้แบบแข็งๆกระด้าง อันนี้แบบนิ่มๆเลยอะ อันนี้ก็ยังเม็ดเล็กนะคะ แต่อันนี้เม็ดเล็กกว่าอีกอะ แต่ดมขอดมหน่อย คือกลิ่นหนังของ Chanel อะ มันจะมีเอกลักษณ์อะ ดมดูรู้เลยอะ เพื่อนๆลองดมดูอะค่ะ เป็นคนที่ชอบดมหนัง Chanel มาก เวลาเปิดตู้มาได้กลิ่นแบบ happy แล้วค่ะ นี่ หนังเขาจะไม่เหม็นนะ หนังเขาจะหอมอะ อันนี้ทำไมมันบุ๋มๆไปคะเนี่ย ใบนี้เนี่ย อิงบอกนิดนึง อาจจะมีเอฟเฟกต์ ไม่แน่ใจว่าเอฟเฟกต์เขาเรียกอะไรนะคะ เป็นตำหนิหรือเปล่า ไม่แน่ใจเนี่ย จากช็อปอะ แต่ดูแล้วมันเป็นทุกใบเลยอะค่ะตรงเนี้ย เพราะว่าข้างในเนี่ย เขาจะทำอะไรกับตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวขอดูนะคะ โอ้ ขออนุญาตนะคะ เห็นไหมคะ ทำไมเขาทำนี่เพิ่งเห็นเลยนะคะเนี่ย อันนี้เห็นไหมคะ เพื่อนเห็นไหมคะ มันจะเป็นเหมือนกุ้นผ้าแล้วแบบเย็บไม่ได้ เย็บไม่ได้แบบ ไม่ได้เย็บแบบ ให้มันเข้าทรงอะไรเงี้ย ให้มันเก็บปลายอะไรเงี้ยค่ะ ไม่มีนะ แต่ตรงนี้มันจะย่นเป็นเกือบทุกใบเลยอะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าตอนเขาพลิกอะไรหรือเปล่า เนาะ เก็บเข้าไป ใบนี้ยังไม่เคยใช้เลยอะค่ะ ว่าจะลองใช้ดู อันเนี้ยก็สามารถใส่ตังได้สบายนะ ใส่ตัง ใส่เงิน แล้วก็ใส่ ติดนะ ติดกระดาษ พี่ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปเพื่อจะให้มันป่องๆไว้นะคะ ไม่ให้มันฟีบ หนังนิ่มเนี่ย เขาก็จะเป็นรอยง่ายเนาะ แต่เขาก็จะแบบตึงขึ้นมาเหมือนเดิมง่ายเหมือนกัน แต่ตรงเนี้ยเป็นมานานแล้ว ไม่เห็นนั่นเลยอะค่ะ ไม่เห็นขึ้นมาเลย เดี๋ยวขอลองนวดๆดูนะ ถ้านวดๆมันขึ้นมาไหม แต่หนังเนี้ยถือว่าหนังนิ่มเลยอะสวย อ่ะ ต่อไปขอเป็นไตฟอร์ดเนาะ ไตฟอร์ดใบนี้ก็เป็น new เลยอะซื้อมายังไม่ได้ใช้เลย ซื้อมาเพราะว่าเกรงใจ SA เพราะว่า SA หยิบทุกใบในร้านให้เราดูเลย แต่เราไม่ชอบ เราก็เลยต้องแบบ ไม่ได้ทุกใบนะคะ อันนี้อิงก็พูดเวอร์ไป วันนั้นรู้สึกว่าเราจะเอาใบกระเป๋าตังที่เป็น zippy แต่เป็น 6 นิ้วอะค่ะ ไปเปลี่ยน เพราะว่าใบนั้นอะซิปไม่ลื่น แล้วใบนั้นอะมันไม่ใช่ซิปเป็นแบบซิปอะไรโลหะ มันเป็นซิปแบบพลาสติก ใบสีเทา แล้วก็ซิปก็จะเป็นสีเทา แต่ว่าเวลาเปิดอะมันไม่ smooth เหมือนแบบนี้ค่ะ เหมือนอะไรที่มันเป็นโลหะนะคะ แต่อันนั้นน่ะมันติดติดเราก็เลยไปคืน ไปเปลี่ยนเป็นใบนี้ แต่เราก็ได้ใบนี้มาด้วย ใบนี้สวยเลยนะคะ เป็นอะไหล่เงิน ซึ่งหายากไหมเอ่ย ไม่น่ายากนะ น่าจะมีเข้ามาตลอดอะไตฟอร์ดก็จะมีใส่กงใส่การ์ด ใส่แบงค์อะไรได้หมด ใบนี้จะค่อนข้างใหญ่ ถ้าเทียบกับ เทียบอันนี้ให้ดูนะเห็นไหมคะ ใบนี้ก็ยังสามารถใช้กับใบที่เป็น small ได้นะ แต่ small แบบไซส์แบบไม่เล็กมาก ยังสามารถใช้ได้นะเราเปรียบเทียบระหว่างไซส์ cardholder XL กับไตฟอร์ดเนาะ ทรงจะคล้ายๆกัน อย่างที่บอกเม็ดคาเวียร์ก็ไม่เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ ด้านข้าง ด้านหลังเขาจะมีซิปให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ด้านบนเนาะ เล็กกว่ากันนิดนึงนะคะ ติดตรงนี้ก็ได้ นี่ นิดนึงนะคะ นะคะ ต่อไปเป็นใบนี้ ใบนี้เป็นใบมินิ medium wallet medium wallet เป็นใบกลางนะคะ 6 นิ้ว เห็นครั้งแรกเราชอบมาก ใบนี้มันเป็นออกโทนเทาฟ้าแล้วกันนะคะ เทาฟ้า เทาฟ้าอะไรสีเงิน หนังเขาจะแบบเคลือบเงามาสวยมาก คอเนี้ยสวยมากชอบ แต่คอเนี้ยอยากได้คลาสสิก 9 นิ้วเป็นสีเนี้ย แต่มันไม่มีอะค่ะ ไม่สามารถซื้อได้ในช็อปอะช็อปไม่มีอะค่ะ ตอนนั้นที่ถาม SA อะ 9 นิ้วอะค่ะ ตอนนั้นอยู่ที่ 214,000 บาท แต่ตอนนี้ 294,000อะเพื่อนเพื่อนซื้อไม่ไหวแล้วชาแนลไปดาวอังคารแล้ว อันนี้นะคะ ข้างในเขาจะไม่ใช่ไตฟอร์ดนะอันเนี้ย เขาจะเป็นเหมือนซาร่าป่ะคะเขาเรียกซาร่าป่ะ เนี่ย ซิป ใบนี้อิงจะบอกว่าอิงเลือกทั้งหมด 3 ใบในช็อป แล้วใบนี้เป็นใบที่ซิปลื่นที่สุด นอกจากนั้นซิปติดหมดเลย เพื่อนๆต้องดูให้ดีนะคะ เวลาเช็คของ แต่ถ้าเกิดเป็น SA บางท่านน่ะ อันนี้เราก็ไม่พูดถึงเนาะ บางท่านเขาก็จะไม่ให้เลือกหลายใบ แต่น้องคนเนี้ย คือเขาเอามาให้เลือก 3 ใบอะ เราก็เลยเกรงใจก็เลยได้ใบนี้มาด้วย นะคะ ใบนี้ก็เป็นเหลือ วันนั้นเหลือใบสุดท้ายของช็อปเหมือนกัน มีลูกค้าท่านหนึ่งดูอยู่แล้วเขาไม่เอา เราก็เลย เอ้ย นั่นเราเอา เราไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเหมือนกันนะคะ เราก็เอาไว้ก่อน อันนี้ใบนี้นะคะ อยู่ที่ราคาถ้าที่ช็อปตอนนั้น 30,500 นะคะ น่าจะ 30,500 ใบเนี้ย อะไรก็แล้วแต่ที่เราได้จากช็อปอะ มันถูกหมดเลย มันถูกมาก มันเหมือนของถูกเลยค่ะ ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับราคา resale เนาะ ถูกจริงๆ เราไปช็อปเราอยากได้ทุกใบเลยอะ เพราะมันถูกมาก อันนี้ น่าจะราคาอยู่ประมาณ 30,000 เหมือนกันนะคะ ไม่แน่ใจราคาเลยอะ จำไม่ได้แล้ว ประมาณปีนึงได้แล้ว เนี่ย อันนี้ก็ประมาณ 31,000 หรือ 30,000 เนี่ย อันนี้ก็ 30,000 นะคะ ใบเนี้ย รีวิวใบนี้ก่อนเนาะ ใบนี้เปิดขึ้นมา ด้านข้าง ด้านหลังก็จะมี Smile Pocket แต่ว่าใช้สีอ่อนนะคะ ที่ไม่ใช่สีดำนะ ต้องระวังแบบเยอะหน่อยนะคะ เพื่อนค่ะ แต่ว่าใบเนี้ย เราใช้ไปแค่ 2-3 ครั้ง ใช่ไหมคะ เพื่อนเห็นจุดปากกาไหมคะนี่ค่ะ แค่มีจุดปากกาแค่นี้เรานอนไม่หลับแล้วนะ ถ้าจุดแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนเห็นนะรีบเช็ดออกมันจะออก แต่ถ้าสมมติว่าเราค้างคืนไปสัก 2-3 วัน 4-5 วันอะไรเงี้ย มันไม่สามารถเช็ดออกได้แล้วอ่ะ ตัวนี้ค่ะ มันดูดเข้าไปแล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้อ่ะ เราใช้เสร็จวันต่อวันเนี่ย เราควรมาเช็คดูว่ามันมีอะไรเปื้อนหรือเปล่า หรือมีอะไรที่เราต้อง ทำความสะอาดไหมอย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้ทำความสะอาดทัน อันนี้คืออิงใช้เสร็จแล้วอิงก็เก็บเข้าตู้ ซึ่งเราก็ไม่ได้ดูด้วยว่าวันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า แล้วก็สายตาเราก็ไม่ค่อยดีและแก่แล้ว เนี่ยแล้วมาเห็นตอนหลังเนี่ย จริงๆแล้วมันจุดเยอะเยอะกว่านี้นะคะ อันนี้อิงใช้แค่ยางลบดินสอลูกค่ะ เช็ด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  ลบลบลบเงี้ยค่ะ มันก็ออกได้นิดหน่อย แต่มันออกได้ไม่หมด ตอนแรกตัดใจจะขายแล้ว เราก็ไม่ขายดีกว่า ถ้าขายมาปุ๊บ ซื้อใหม่ มันแพงกว่านี้ค่ะ แค่ use ก็แพงกว่านี้แล้วอะ แพงกว่า 30,000 แล้ว ใบนี้สวย แล้วก็เดี๋ยวนี้นะคะเพื่อนๆ wallet small leather good ของ Chanel อะถ้าเพิ่มโซ่เข้าไปเนี่ย เพิ่มอีกประมาณ 20,000 เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราอยากได้อะไรที่มันเป็น accessory แต่งเวลาเราแต่งตัวหรือว่าอะไรให้มันเป็นแบบกิมมิคขึ้นมาเนี่ย เราไปซื้อใส่โซ่มาเลยค่ะ ใส่โซ่คล้องเลยเดี๋ยวนี้ซื้อไม่แพงประมาณ 600-700 บาท 800 บาท มีหมดทุกอย่าง จะเป็นมุก จะเป็นสร้อยพันหนังอะไรเงี้ยค่ะ หรือสร้อยเป็นแบบ ใส่สร้อยอะไรเงี้ย หรือว่าถ้าเรามีใบอื่น ที่เขามีโซ่มาให้เนี่ย เราก็ใช้กับใบนั้นเลย อย่างเช่นใบนี้ค่ะ ใบนี้ของ Dior เป็น Small Leather Good เหมือนกันนะคะ แล้วใบนี้เขามีโซ่ให้มา ใช่ไหม เราก็ถอดโซ่มาสิคะ แล้วเราก็มาทำเป็น accessory กับใบอื่นได้ ง่ายๆ ไม่ต้องซื้อ เนี่ยค่ะ เนี่ย ใช่ไหมคะ เราก็ นี่ไง ง่ายๆเลย ใบนี้ถ้ามีโซ่นะคะ ถ้ามีโซ่เนี่ย 5-6 หมื่นอะ 5-6 หมื่นอะค่ะ เราก็เอาแบบเนี้ยที่เรามีอยู่เนี่ย สะพายไปเลย เราอยากได้รุ่นไหนได้หมด แต่ว่าแนะนำนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นรุ่นเนี้ย ต้องเป็นตะขอแบบนี้นะ ถ้าตะขอใหญ่กว่านี้เขาไม่สามารถปิดได้ ต้องเป็นตะขอเล็กๆเนาะ เนี่ยได้หมดเลย หรือว่าเราจะเป็นสะพายเป็นแบบ อย่างเงี้ยก็ได้ไง ได้หมดเลยไง เนี่ยค่ะ ก็ได้อยู่ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้เราสามารถกระเป๋าอะ เดี๋ยวนี้เขาไม่สะพายแค่ใบเดียวแหละ เขาสะพายยังต่ำ2ใบ แต่ไม่มากกว่า2ใบนะ ถ้ามากกว่า2ใบนี่มันจะเยอะไป ใบหนึ่งก็เป็น accessory ใส่ไม่ต้องใส่อะไรค่ะ เอาไว้แบบโชว์เก๋ๆ อีกใบหนึ่งเราก็ใช้งานจริงจะใส่คงใส่ของ ใส่กระเป๋าตังค์ใส่อะไรก็ใส่ไป มันก็น่ารักอีกแบบหนึ่งเนาะ โอเค วันนี้เยอะเลยนะคะ เหมือนมันดูแล้วแบบวุ่นวายนะว่าคลิปนี้ค่ะ เยอะยาวมาก ก็คงน่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะคะ ว่าใครอยากจะซื้อกระเป๋าตังค์แล้วแบบอยากได้แบบคุ้มๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองดูคลิปนี้ดูนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าขอทำหลุยส์วิตตองอีกรอบนึงแล้วกันนะคะ แต่หลุยส์วิตตองยังไม่เยอะเท่า Chanel Chanel นี่เยอะกว่า ก็ขออนุญาตจบคลิปนี้นะคะ รบกวนกดไลค์ให้ด้วยนะ มีอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ติติงได้เลยหรือชมก็ดีนะคะ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเนาะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ